ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอำพร ยูทูป นะครับพาพี่น้องมาเบิงโรงสีอีกแล้วครับโรงสีสองลูกหิน สภาพยังดีครับ สียังต้องอยู่นะครับเพิ่งหยุดใช้งานไปบ่ทันถึงปีนะครับ เบิ่งนะครับสองลูกหินครับมันจะมีลูกหินนอน แล้วก็ลูกหินจานนะครับ ลูกหินนอนนี่เป็นลูกหิน24ก็จะเป็นมอเล่สองตัวนะครับมอเล่สายพาน นี่ครับ แล้วก็ตัวนั้น แล้วก็เครื่องนี้โล่งนี่ใส่เครื่อง ยันมานะครับนั่นใส่เครื่องยันมา โล่งนี่ใส่เครื่องยันมานะครับขายครับมือนี้ขาย ขายครับขาย เจ้าของไปเฮ็ดเติมแต่มันนะครับ ขายครับขาย ท่านี้ผมถ่ายทางด้านหลังนะครับแล้วก็ลูกหิน นอนนะครับลูกหิน24ก็จะเป็นลูกหินจาน สายพาน สถานที่แคบแน่ครับ ผมจะพาเบิง มากก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับเป็นโครงเหล็ก โครงเหล็กยังใหม่ๆอยู่ครับ ตะแกรงโยกเป็นตะแกรงใหม่นะครับ ราคาก็จังว่ากันนะครับ เป็นสองกระเพาะนะครับสองลูกหิน กระเพาะใหม่นะครับเป็นสองกระเพาะใหม่ สองกระเพาะใหม่ แกงกันยังดีๆนะครับตะแกรง นี่ดีครับก็จะเป็น กระบะใส่กับเปลือก สภาพนี่ดีเลยครับ หยุดใส่มันก็อยู่ในหม่องสถานที่ของหกแน่นะครับ หยุดใส่ไป ประมาณพอถึงปีนะครับว่างนี่แหละว่างฝนนี่นะครับ ตัวนี้ สองลูกหินนะครับเสา สองกระเพาะเป็น ความสูงก็จะสูงอยู่ครับเสากระเพาะสองหินตัวนี้นะครับ ความสูงอยู่ประมาณ3 เมตร ซึ่งเป็นความสูงแน่อยู่ครับ ครับสนใจก็ทักมาครับผม 0833724737 นี่ครับ อำพร ยูทูป นะครับคิดแล้วทำอำพร ยูทูป สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีก่อนนะครับ คลิปหน้าจังพอกับผมใหม่ครับ ราคาเขาก็ตั้งไว้อยู่ที่ นะครับสนใจก็ทักมาครับ
หัวใหม่
ครับกะมาเบิ่งทางด้าน กระบะทางอีกด้านหนึ่งเป็น ด้านลูกหินจานนะครับ ม้วนกระบะเขาเปลือกง่ายดีนะครับ เบิ่งสภาพ
โอ้ยแต่เขาไปปรับปรุงก็ปรับปรุงตัว
ครับเบิ่ง
ปี ขึ้นแน่
นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ แฟนๆ ที่ติดตามมาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม ช่องอำพร ยูทูบ มาตลอดนะครับ คิดแล้วทำอำพร ยูทูบ นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนครับ คิดหน้าจังพอกับผมไหมครับ สวัสดีครับ